หมาที่ผมบอกนี่เอ้ย ไม่ยอมเข้ากล้องไม่เป็นไร นี่ครับ หมาตัว อันนี้ก็คือวันต่อไปนะครับ ทำภารกิจ EP ที่2คือ ออกกำลังกายเอ้ยไม่ใช่เลี้ยงสัตว์ฉันรักนะครับ คือบ้านผมมันไม่มีสัตว์ครับทุกคนผมก็ เจอ มีตัวที่แบบมาบ้านผมบ่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงแมวเลยดีกว่า ตาย ช่วงนี้ก็ กดไลค์กดติดตามมาให้หน่อยนะครับอันนี้คือตัวหลัก ถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับแต่ตอนนี้กดติดตามเยอะๆก่อนโอเคทำภารกิจนี้ ผมก็ คิดว่า ผมคิดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าผมจะแบบ ทำยังไงดีนะครับ ไปเจอกันเลยดีกว่าโอเค หมาที่ผมบอกนี่เอ้ย ไม่ยอมเข้ากล้องไม่เป็นไร นี่ครับ หมาตัวนี้มันเชื่องครับทุกคนเอ้ย เอ้ยไปตามหมากันครับทุกคน หมา โม่เร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้โห ไล่จับยากนะเนี่ย ไม่ยอมเข้ากล้องสงสัยง่ายกล้องนะ ผมว่าวันเนี้ย ดูนี่ไม่หันให้ดูเลยครับดูเขาไม่ยอมเข้ากล้องครับทุกคนหมาตัวนี้อายครับ ผมจะจับให้ดูครับทุกคน นี่ครับเห็นไหม นี่ครับถ่ายรูปหน้าปกคลิป อย่าหนีไปไหนสิ อย่าหนี อย่าหนีโอเค อันนี้ครับก่อนจะไล่จับได้ครับ1 ชั่วโมงเต็มๆครับทุกคน โอ๊ยโอ๊ยอย่าไปครับนี่เป็นไง นี่นะครับคือกิจกรรมที่2ก็ผ่านไปได้อุ้ย เห็นแล้วอุ้ย เชื่อง โอเคผมจะปล่อยให้มันไปเล่นนะครับทุกคน ผมจะปล่อยให้มันไปเล่นโอเค ไปดูกิจกรรมที่2ก็น่าจะเสร็จแล้วครับกิจกรรมที่2เห็นไหม รู้ไหมหมาตัวเนี้ยเคยไปฝึกที่ อเมริกันนะครับทุกคน หมาตัวเนี้ย ต้องกินระเบิดนะครับทุกคน ห่างจากระเบิดไป2 ไมล์ครับทุกคน หมาตัวเนี้ย มันอยู่จากบ้านผมอะห่างไปฟิลิปปินส์มันยังไม่กินเลยครับว่าระเบิดอยู่ฟิลิปปินส์อะ ก็ไม่อยากจะโม้ครับหมาตัวเนี้ย กลิ่นดีครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับหมาก็ comment มา โอเค คลิป อันนี้ก็คือเสื้อที่สวยๆอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย